วันนี้พิงพลอยสวยไหมพิงพลอยเป็นน้องทับทิมใช่ไหม เป็นแมลงทับนะครับ ทับทิมเป็นสีแดงแมลงทับ สีเขียวนะครับ ดูผ่านไลฟ์สดค่ะปวดหัววันนี้ปวดหัวมากครับปวดหัวมากนะ
ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไรอ่ะ อ๋อถ่ายงานเหรอ โอเคโอเค ได้ครับ โอเค พิงพลอยไม่ว่างนะครับพิงพลอยถ่ายงานอยู่นะครับ
ดาราในดวงใจของพี่ยูโรคือใครครับ ใครอ่ะ หมายถึงคนที่ผมเล่นเหรอ ที่เคยเล่นเหรอ ถ้าผมชอบผมชอบ ผมชอบผมไล่ให้ฟังเลยนะ ผมชอบพี่มินพิชยาผมชอบ ใบเฟิร์นพิมชนก ผมชอบ จีซู แล้วผมก็ชอบพิงพลอย